บุพาวในม่านฝุ่น บทที่มัน ชีวิตริมคลองแห่งความหวังและความจริง ความยุติธรรมมีจริงหรือสำหรับดอกไม้ที่พยายามจะผลิบานในม่านฝุ่นแห่งความยากไร้และความสิ้นหวัง คำถามนี้วนเวียนอยู่ในความคิดของสุชาตาหญิงสาววัย 22 ปี ผู้มีผิวคล้ำแดดจากการทำงานหนักดวงตาของเธอ แม้จะฉายแววเหนื่อยล้า แต่ก็ยังคงมีความมุ่งมั่นซ่อนอยู่ลึกติก ทุกเช้าตรู่แสงอาทิตย์แรกของวัน จะลอดผ่านช่องไม้ของบ้านหลังเล็ก ทรุดโทรมริมคลองกลางกรุงพนมเปญปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมารับวันใหม่ อันหนักหน่วง เสียงเจียวจ้าวของผู้คนในชุมชนแออัดกลิ่นน้ำคลำที่โชยมาเป็นระยะ และเสียงเรือหางยาวที่แล่นผ่านเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ที่เธอคุ้นชินสุชาตาทำงานในโรงงานเย็บผ้าขนาดเล็ก ค่าแรงเพียงน้อยนิดแทบไม่พอยาใส่ แต่เธอก็ต้องกัดฟันสู้เพื่อสพลน้องชายวัย 14 ปีเพียงคนเดียวของเธอ โอสพลเป็นเด็กหนุ่มร่าเริงช่างฝัน เขารักการวาดรูปเป็นชีวิต แต่จิตใจแม้จะมีเพียงกระดาษเก่าเปล่ากับดินสอทื่อ เขาก็สามารถสร้างสรรค์โลกในจินตนาการของเขาออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ สุชาตามักจะมองภาพวาดของน้องชายด้วยความภูมิใจ ความฝันเล็กของเธอคือการเก็บเงินซื้อซีดีสักชุดให้โสภณได้ใช้ แต่มันก็ดูเหมือนจะเป็นฝันที่ไกลเกินเอื้อมชีวิตในชุมชนริมคลองแห่งนี้ สอนให้สุชาตาแข็งแกร่งและระมัดระวังตัว คำถามนี้วนเวียนอยู่ในความคิดของสุชาตาหญิงสาววัย 22 ปี ผู้มีผิวคล้ำแดดจากการทำงานหนักดวงตาของเธอ แม้จะฉายแววเหนื่อยล้า แต่ก็ยังคงมีความมุ่งมั่นซ่อนอยู่ลึกติ๊กทุกเช้าตรู่ แสงอาทิตย์แรกของวันจะลอดผ่านช่องไม้ของบ้านหลังเล็กทรุดโทรมริมคลองกลางกรุงพนมเปญปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมารับวันใหม่ อันหนักหน่วง เสียงเจียวจ้าวของผู้คนในชุมชน แออัดกลิ่นน้ำคลำที่โชยมาเป็นระยะ และเสียงเรือหางยาวที่แล่นผ่านเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เธอคุ้นชินสุชาตาทำงานในโรงงานเย็บผ้าขนาดเล็ก ค่าแรงเพียงน้อยนิดแทบไม่พอยาใส่ แต่เธอก็ต้องกัดฟันสู้เพื่อสะพลน้องชายวัย 14 ปีเพียงคนเดียวของเธอ สะพลเป็นเด็กหนุ่มร่าเริงช่างฝัน เขารักการวาดรูปเป็นชีวิตจิตใจ แม้จะมีเพียงกระดาษกับเก่าดินสอเทื่อเขาก็สามารถสร้างสรรค์โลกในจินตนาการของเขาออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ สุชาตามักจะมองภาพวาดของน้องชายด้วยความภูมิใจ ความฝันเล็กๆของเธอ คือการเก็บเงินซื้อสีดีสักชุดให้โสภณได้ใช้ เธอเห็นการเอารัดเอาเปรียบจากนายหน้าในโรงงานที่กดค่าแรง คนงานเห็นเจ้าหน้าที่รัฐชั้นผู้น้อย แวะเวียนมาเก็บส่วยจากร้านค้าเล็กๆในชุมชนเป็นเรื่องปกติ ความยุติธรรม ดูเหมือนจะเป็นคำที่สวยหรู แต่ไม่มีอยู่จริง สำหรับคนอย่างพวกเขา ท่ามกลางความแร้นแค้นยังมีแสงสว่างเล็กๆส่องทางลุงมีนาชายชราใจดี อดีตครูสอนศิลปะผู้เป็นที่นับถือของคนในชุมชนลุง มีนามักจะแบ่งปันความรู้และสอนวาดรูปให้โอสแพน โดยไม่คิดค่าตอบแทน ท่านเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนเดียวที่สุชาตาและโสภานมีเหลืออยู่คำสอนและกำลังใจจากลุงมีนา เป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจของสองพี่น้องได้เสมอ ในทางตรงกันข้าม ภาพของสารวัตรชายตำรวจหนุ่มใหญ่ รูปร่างสูงโปร่งผิวขาวกว่าคนทั่วไปแต่งกายด้วยเครื่องแบบสะอาดสะอ้าน หรือบางครั้งก็เป็นเสื้อผ้าแบบแบรนด์เนมราคาแพงขับรถยนต์คันหรูเข้ามาในพื้นที่เป็นครั้งคราว สร้างความหวาดกลัวและความหมั่นไส้ให้แก่ชาวบ้านท่าทางโอหังโอปัง และแววตา ที่มองผู้คนในชุมชน ราวกับไม่ใช่คนยิ่งตอกย้ำความแตกต่างทางชนชั้น และความยุติธรรมที่ฝังรากลึกในสังคม สุชาตาเกลียดสายตาแบบนั้นเกินเหยียดความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงมดปลวก ที่พร้อมจะถูกเหยียบย่ำได้ทุกเมื่อ เย็นวันหนึ่งหลังจากเลิกงานสุชาตากลับมาถึงบ้านด้วยความอ่อนล้า เธอยื่นถุงขนมเล็กๆที่ซื้อมาจากตลาดให้โสภณ วันนี้พี่ได้เงินพิเศษมานิดหน่อย เธอยิ้มบางลา สะพานรับขนมไปแกะกินอย่างอร่อยดวงตาเป็นประกาย ขอบคุณครับ พี่ตา วันนี้ผมวาดรูปเรือพระนางสุพรรณหงส์เสร็จแล้วนะ พี่อยากดูไหม สุชาดาพยักหน้ามองภาพวาดที่โสพลยื่นให้ด้วยความชื่นชม แม้จะเป็นเพียงภาพร่างด้วยดินสอ แต่รายละเอียดและความตั้งใจของน้องชายก็ฉายชัดออกมา สวยมากเลยสะพนถ้าเรามีเงินเยอะ พี่จะซื้อสีน้ำมันชุดใหญ่ให้สะพลเลยนะ โสพลยิ้มกว้าง จริงเหรอครับพี่ ผมจะตั้งใจวาดรูปให้เก่งที่สุดเลย คำพูดนั้นเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจสุชาตา เธอรู้ว่าชีวิตมันยากลำบาก แต่ตราบใดที่ยังมีน้องชายอยู่ข้างเธอ ก็พร้อมจะสู้ต่อไป ความหวังเล็กเต้งของเธอ คือการได้เห็นโซพานมีอนาคตที่ดีได้ทำในสิ่งที่เขารักโดยไม่ต้องมาทนทุกข์กับความยากจนเหมือนเธอ แต่ใครจะรู้เล่าว่าพายุร้ายกำลังจะพัดเข้ามาชีวิตอันเปราะบางของพวกเธอในไม่ช้า บทที่ เศร้าพายุร้ายในคราบกฎหมายไม่กี่วันหลังจากนั้น ข่าวการลักทรัพย์ในร้านขายของเก่าของนักธุรกิจชาวต่างชาติ ในย่านไม่ไกลจากชุมชนของสุชาตา ก็แพร่สะพัดไปทั่วของมีค่าหลายชิ้น ถูกโจรกรรมไปอย่างไร้ร่องรอย สร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของร้านเป็นอย่างมาก วันเกิดเหตุนั้นสพลบังเอิญไปรับจ้างส่งของแถวนั้น พอดีเขาเล่าให้สุชาตาฟังว่า เห็นชายสองคนท่าทางมีพิรุธสวมหมวกปิดบังใบหน้า วิ่งหนีออกมาจากร้านนั้นอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยความเป็นเด็กเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก คิดว่าเป็นเรื่องปกติของเมืองใหญ่ชีวิตของสุชาดาและโสภณยังคงดำเนินไปตามปกติ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังจะเข้านอน เสียงทุบประตูอย่างรุนแรงก็ดังขึ้น สุชาตาสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ เธอคอยไล่แง้มประตูออกไป ดูและภาพที่เห็นก็ทำให้หัวใจของเธออ้อหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มตำรวจกลุ่มหนึ่งนำโดยสารวัตรชัยยืนอยู่หน้าบ้านของเธอด้วยท่าทีคุกคาม มีอะไรหรือคะสารวัตรสุชาตาถามด้วยเสียงสั่นเครือ สารวัตรชัยไม่ตอบ แต่กลับผลักประตูเข้ามาอย่างแรง ลูกน้องของเขาอีกสองสามคนกรูเข้ามาในบ้านหลังเล็กแคบของเธอทันที ตรวจค้น สารวัตรชัยสั่งเสียงกล่าว สุชาตาและโสภานยืนตัวสั่นงัน งกด้วยความหวาดกลัว ตำรวจลือคนข้าวของในบ้านกระจุยกระจาย ไม่นานนักหนึ่งในลูกน้องของสารวัตรชัยก็ตะโกนขึ้น เจอแล้วครับสารวัตร เขายกถุงผ้าใบเล็กแท่งขึ้นมา ในนั้นมีสร้อยคอคำเส้นหนึ่งบรรจุอยู่ สารวัตรชัยสยะยิ้มอย่างพอใจ หลักฐานคาตาขนาดนี้ยังจะปฏิเสธอะไรอีก เขาหันไปมองโสพลด้วยสายตาเหยียดหยาม ไอ้หนูโสพลแกถูกจับกุมในข้อหาลักทรัพย์ ไม่จริงนะครับ ผมไม่ได้ทำโสพลร้องไห้โอ้ออกมาด้วยความตกใจและหวาดกลัวสุดขีด พี่ตาผมไม่ได้ทำจริง ๆ นะครับ สุชาตารีบเข้าไปกอดน้องชายไว้แน่น สารวัตรคะ น้องชายฉันบริสุทธิ์ค่ะ เขาไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้น แน่ ต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่นค่ะ เธออ่อนวอนทั้งน้ำตา เข้าใจผิดงั้นเหรอ สารวัตรใช่หัวเราะเย้าของกลางก็อยู่ในบ้านแก พยานก็ชี้ตัวแล้วว่าเห็นเด็กวัยรุ่นลักษณะคล้ายน้องชายแกป้วนเปี้ยนอยู่แถวที่เกิดเหตุ จะให้ฉันเข้าใจผิดว่าอะไรอีก ท่าทีของเขาเย็นชาและไร้ความปราณี แต่โสพลเขาอยู่ที่บ้านกับฉันเกือบทั้งวันนะคะ วันนั้น สุชาตาพยายามอธิบาย เขาออกไปส่งของแค่แป๊บเดียวเองค่ะ แป๊บเดียวของแกมันก็นานพอที่จะก่อเหตุได้แล้ว สารวัตรชัยตวาด เอาตัวมันไป สารวัตรชัยหัวเราะเย้าของกลางก็อยู่ในบ้านแก พยานก็ชี้ตัวแล้วว่าเห็นเด็กวัยรุ่นลักษณะคล้ายน้องชายป้วนเปี้ยนอยู่แถวที่เกิดเหตุ จะให้ฉันเข้าใจผิดว่าอะไรอีก ท่าทีของเขาเย็นชาและไร้ความปราณี แต่โสพลเขาอยู่ที่บ้านกับฉันเกือบทั้งวันนะคะ วันนั้น สุชาตาพยายามอธิบายเขาออกไปส่งของแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ตำรวจสองนายลากตัวโสภณออกไปจากบ้านสุชาตาทรุดตัวลงกับพื้นร่ำไห้อย่างสิ้นหวัง เธอตะโกนเรียกชื่อน้องชายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เสียงของเธอก็ถูกกลืนหายไปในความมืดมิดของค่ำคืนนั้น ลุงมีนาและเพื่อนบ้านบางคนออกมาดูเหตุการณ์ด้วยความตกใจ แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเหลือ เพราะกลัวอิทธิพลของสารวัตรชัยคืนนั้น ทั้งคืนสุชาตานอนไม่หลับ ภาพน้องชายถูกลากตัวไปทั้งน้ำตายังคงติดตาเธออยู่ เธอรู้ดีว่าสพลบริสุทธิ์สร้อยคอทองคำเส้นนั้นต้องถูกยัดเยียดเข้ามาในบ้านของเธอแน่ สารวัตรชัยต้องการปิดคดีอย่างรวดเร็ว และสพลก็กลายเป็นแพะรับบาปที่สมบูรณ์แบบ เด็กชายจากสลัมที่ไม่มีใครสนใจ ไม่มีเส้นสายไม่มีเงินทองที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมความโกรธแค้น ความสิ้นหวังและความหวาดกลัวถาโถมเข้าใส่สุชาตา แต่ในส่วนลึกของหัวใจ เธอก็รู้ว่าเธอจะยอมแพ้ไม่ได้ เธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยน้องชาย เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาแม้จะต้องต่อสู้กับอำนาจมืดที่มองไม่เห็น เธอก็จะไม่ถอย บทที่ 3 ประกายไฟแห่งการท้าทายเช้าวันรุ่งขึ้น สุชาตารีบไปที่สถานีตำรวจเพื่อขอเยี่ยมน้องชาย ตำรวจสองนายลากตัวโสภณออกไปจากบ้านสุชาตาทรุดตัวลงกับพื้นร่ำไห้อย่างสิ้นหวัง เธอตะโกนเรียกชื่อน้องชายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เสียงของเธอก็ถูกกลืนหายไปในความมืดมิดของค่ำคืนนั้น ลุงมีนาและเพื่อนบ้านบางคนออกมาดูเหตุการณ์ด้วยความตกใจ แต่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเหลือ เพราะกลัวอิทธิพลของสารวัตรชัยคืนนั้นทั้งคืนสุชาตานอนไม่หลับ ภาพน้องชายถูกลากตัวไปทั้งน้ำตา ยังติดตาเธออยู่ เธอรู้ดีว่าสพลบริสุทธิ์สร้อยคอทองคำเส้นนั้น ต้องถูกยัดเยียดเข้ามาในบ้านของเธอแน่ๆ สารวัตรชัยต้องการปิดคดีอย่างรวดเร็ว และโสภณก็กลายเป็นแพะบาปที่สมบูรณ์แบบ เด็กชายจากสลัมที่ไม่มีใครสนใจ ไม่มีเส้นสาย ไม่มีเงินทองที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ความโกรธแค้น เธอถูกกีดกันและได้รับการปฏิบัติอย่างดูถูกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อย พวกเขามองเธอด้วยสายตา ดูแคลนราวกับว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของอาชญากรรมไปด้วย หลังจากรอคอยอยู่หลายชั่วโมงในที่สุด สารวัตรชัยก็ยอมเรียกเธอเข้าพบในห้องทำงานของเขา ห้องทำงานของสารวัตรชัยกว้างขวางและตกแต่งอย่างหรูหรา แตกต่างจากบ้านหลังเล็กเท่ารูหนูของเธออย่างสิ้นเชิง เขานั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้บุนวมตัวใหญ่มองเธอด้วยแววตาเย็นชา มีอะไร เขาถามเสียงเรียบ ดิฉันอยากขอเยี่ยมน้องชายค่ะ แล้วก็อยากจะยืนยันอีกครั้งว่าเขาบริสุทธิ์จริง ๆ นะคะ สารวัตร สุชาตาพูดด้วยน้ำเสียงพยายามข่มความกลัว สารวัตรชัยแค่นหัวเราะ บริสุทธิ์งั้นหรอ หลักฐานมัดตัวขนาดนั้นยังจะกล้าพูดอีกนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าไม่อยากให้น้องแกเดือดร้อนไปมากกว่านี้ ก็อยู่เฉย อย่าพยายามทำอะไรโง่ เข้าใจไหม คำพูดของเขาเต็มไปด้วยการข่มขู่ทางอ้อม สุชาตากำหมัดแน่น ความโกรธพุ่งขึ้นมาจนจุกอก แต่เธอก็รู้ว่าการโต้เถียงกับเขาในตอนนี้ไม่มีประโยชน์อะไร ดิฉันขอร้องนะคะสารวัตร ช่วยพิจารณาคดีนี้ใหม่อีกครั้งเถอะค่ะ ฉันไม่มีเวลาเสียเรื่องไร้สาระของพวกแกหรอก กลับไปซะ สารวัตรชัยโบกมือไล่อย่างไม่ใยดี สุชาตาเดินออกมาจากสถานีตำรวจด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่ปากเหวความมืดมิด และความสิ้นหวังรายล้อมอยู่รอบตัว แต่เธอก็ไม่ยอมให้ตัวเองจมดิ่งลงไป เธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะสืบหาความจริงด้วยตัวเอง เธอเริ่มจากกลับไปชุมชน พยายามพูดคุยกับคนที่อาจจะเห็นเหตุการณ์ในวันนั้นอย่างลับๆ แต่ส่วนใหญ่ก็หวาดกลัวอิทธิพลของสารวัตรชัย ไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์บางคนถึงกับตีตัวออกห่างจากเธอด้วยซ้ำ ความโดดเดี่ยวเริ่มกัดกินหัวใจของเธอ ลุงมีนาเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่เคียงข้างเธอ ใจเย็นนะ สุชาตา เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาและความอดทนที่สำคัญคือต้องระวังตัวให้ดี อย่าให้พวกมันรู้ตัว ลุงมีนาให้สติและคำแนะนำ ท่านยังบอกใบถึงจันทนีนักข่าวอิสระรุ่นใหม่ไฟแรง ที่เคยทำข่าวเกี่ยวกับความไม่เป็นธรรมในชุมชน และอาจจะสนใจเรื่องของโสภณ ลองไปหาเขาดูสิ บางทีเขาอาจจะช่วยอะไรได้บ้าง ในขณะเดียวกัน ความยากลำบากก็ถาโถมเข้าใส่สุชาตามากขึ้น เธอถูกนายจ้างที่โรงงานไล่ออกอย่างไม่เป็นธรรม โดยอ้างว่าเธอสร้างปัญหาทำให้เธอขาดรายได้ที่จะมาจุนเจือตัวเอง และเป็นค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีให้น้องชาย แต่เธอก็ไม่ย่อท้อรับจ้างทำงานเล็กน้อยทุกอย่างที่พอจะทำได้เพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไป หลังจากพยายามอยู่หลายวันในที่สุด สุชาตาก็สามารถติดต่อจันทนีได้สำเร็จ จันทนีเป็นหญิงสาววัย20ปลายไทท่าทางกระฉับกระเฉง และมีความมุ่งมั่นในแววตา ในตอนแรกจันทนีอาจจะยังลังเลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดี ที่ดูเหมือนจะมีความขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ผู้มีอิทธิพล แต่เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของสุชาตา และเห็นความมุ่งมั่นอันแรงกล้าในดวงตาของหญิงสาวผู้สิ้นหวัง ประกอบกับความไม่สมเหตุสมผลของหลักฐานต่างๆในคดีจันทนี ก็ตัดสินใจที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เรื่องนี้มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลจริงๆค่ะ พี่สุชาตา จันทนีกล่าวหลังจากฟังเรื่องจบ ฉันจะลองช่วยสืบดู แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ แล้วก็ต้องระวังตัวกันมากด้วย ประกายความหวังเริ่มจุดขึ้นในใจของสุชาตาอีกครั้ง อย่างน้อย เธอก็ไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังอีกต่อไปแล้ว สุชาตาและจันทนีเริ่มร่วมมือกันอย่างลับๆ พวกเธอปะติดปะต่อเรื่องราวจากคำบอกเล่าของสุชาตา และข้อมูลที่จันทนีพอจะหาได้จากแหล่งข่าวของเธอ พวกเธอแอบไปสังเกตการณ์ที่ร้านขายของเก่าที่เกิดเหตุ พยายามหาภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงที่ตำรวจอาจจะมองข้าม หรือจงใจเพิกเฉย ไปการสืบสวนเป็นไปด้วยความยากลำบาก อุปสรรคมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง แต่ทั้งสองก็ไม่เคยท้อถอยสุชาตาทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เบาะแสแม้จะต้องเสี่ยงอันตราย เธอลอบเข้าไปในพื้นที่ที่สารวัตรชัยและลูกน้องชอบไปสังสรรค์กัน แอบฟังการสนทนาของพวกเขา หรือแม้กระทั่งปลอมตัวเข้าไปสถานบันเทิงเพื่อหาข่าว จันทนีใช้ทักษะความเป็นนักข่าวในการตรวจสอบข้อมูลค้นหาเอกสาร และติดต่อแหล่งข่าวที่อาจจะรู้เห็นเรื่องราวเบื้องหลัง ระหว่างนั้น สารวัตรชัยก็เริ่มระแคะระคายว่าสุชาดายังไม่ยอมหยุดเคลื่อนไหว เขาส่งคนมาข่มขู่เธอถึงที่บ้านทำให้สุชาดายิ่งต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น แต่ความกลัวก็ไม่สามารถหยุดยั้งความมุ่งมั่นของเธอได้ เพราะทุกคร อังที่เธอรู้สึกท้อแท้ภาพของโสภณที่ถูกจองจำอย่างไม่เป็นธรรม ก็จะปรากฏขึ้นในใจเป็นแรงผลักดันให้เธอก้าวต่อไป บทที่ 4 เปลวเพลิง เผชิญหน้าความมืด การทำงานร่วมกันของสุชาตาและจันทนีเริ่มเห็นผลลัพธ์ทีละน้อยจันทนีสามารถเข้าถึงภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลจากร้านขายของเก่าที่เกิดเหตุ แม้ภาพจะไม่ชัดเจนนัก แต่ก็พอมองเห็นชายสองคนสวมหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้า วิ่งออกมาจากซอยข้างร้านในช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ ลักษณะของชายทั้งสองคนนั้นแตกต่างจากโสพลอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งไปกว่านั้น สุชาตาได้ยินลูกน้องคนสนิทของสารวัตรชายสองคนคุยกันในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ด้วยความบังเอิญ พวกเขากำลังพูดถึง ไอ้เด็กสลัม ที่โชคดีกลายเป็นแพะรับบาปทำให้สารวัตรชัยสามารถปิดคดีได้อย่างรวดเร็ว และได้รับคำชมจากผู้บังคับบัญชา แถมยังได้ส่วนแบ่งก้อนโตจากเจ้าของเรื่องตัวจริง อีกด้วย สุชาตารีบใช้โทรศัพท์มือถือเก่าของเธอ แอบบันทึกเสียงการสนทนานั้นไว้ได้บางส่วน แม้เสียงจะไม่ชัดเจนและมีเสียงรบกวนมาก แต่ก็พอจะจับใจความสำคัญได้ นี่มันหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะคะ พี่สุชาตา จันทนีอุทานเมื่อได้ฟังคลิปเสียงนั้น ถึงแม้เสียงจะไม่ชัด แต่ถ้าเราสามารถหาหลักฐานอื่นมาประกอบ มันจะมัดตัวสารวัตรชัยได้อย่างแน่นอน แต่การมีหลักฐานอยู่ในมือก็เป็นเหมือนดาบสองคม หากสารวัตรชัยรู้ตัวว่าพวกเธอกำลังจะเปิดโปงเขา เขาอาจจะทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายหลักฐาน หรือแม้กระทั่งทำอันตรายพวกเธอทั้งสองคน และแล้วสิ่งที่พวกเธอกลัวก็เกิดขึ้นจริง สารวัตรชัยเริ่มสงสัยในการเคลื่อนไหวของจันทนี ที่เริ่มมีการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับคดีของโสพลจากแหล่งข่าวในวงการตำรวจ เขาอาจจะได้รับรายงานจากลูกน้องที่เห็นสุชาตาป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆสถานที่ที่พวกเขาไป หรืออาจจะมีนอนบอนสายในกลุ่มคนที่จันทนี ติดต่อความกดดันเริ่มถาโถมเข้ามาอย่างหนัก มีชายฉกรรจ์แปลกหน้ามาวนเวียนอยู่แถวบ้านของสุชาตา ในยามวิกาลจันทนีถูกโทรศัพท์ข่มขู่ให้หยุดการสืบสวนเรื่องนี้เสีย มิฉะนั้นจะหาว่าไม่เตือน แต่ทั้งสองก็ยังคงยืนหยัดในสิ่งที่พวกเธอเชื่อมั่น เราต้องรีบแล้วค่ะ พี่สุชาตา จันทนีกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ก่อนที่พวกมันจะลงมือทำอะไรที่เลวร้ายกว่านี้ เราต้องหาทางเปิดโปงเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด พวกเธอตัดสินใจที่จะนำหลักฐานทั้งหมดที่มี ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด คลิปเสียงและข้อมูลอื่นที่รวบรวมได้ไปเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตพร้อมกันหลายช่องทาง โดยใช้บัญชีนิรนามเพื่อความปลอดภัย และยังส่งข้อมูลเหล่านี้ไปยังองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศที่จันทนี พอจะมีช่องทางติดต่ออยู่บ้างก่อนที่จะลงมือ สุชาตานอนไม่หลับ เธอ กอดรูปวาดของโสพลไว้แนบอก ความกลัวและความหวังต่อสู้กันอยู่ในเธอ รู้ว่าสิ่งที่เธอกำลังจะทำมันเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง แต่เธอก็ไม่สามารถทนเห็นน้องชายต้องทนทุกข์ทรมานในสิ่งที่เขาไม่ได้ก่อได้อีกต่อไป ในที่สุด วันเผชิญหน้าก็มาถึงสุชาตาและจันทนี เลือกเวลาเช้ามืดในการปล่อยข้อมูลทั้งหมดออกไปพร้อมกัน พวกเธอซ่อนตัวอยู่ในห้องเช่าเล็กๆแห่งหนึ่งที่จันทนีจัดหาไว้เพื่อความปลอดภัยหลังจากกดปุ่มเผยแพร่ความเงียบก็เข้าครอบงำ ทั้งสองนั่งมองหน้ากันด้วยหัวใจที่เต้นระรัว ไม่นานนัก โลกออนไลน์ก็เริ่มปั่นป่วน ข้อมูลที่พวกเธอปล่อยออกไปถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็ว ผู้คนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจ และความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับเด็กชายจากสลัม #JusticeForSophorn เริ่มติดเทรนด์ในโซเชียลมีเดียของกัมพูชา สารวัตรชัยรู้เรื่องในตอนสายของวันนั้น ความโกรธเกรี้ยวทำให้หน้าของเขาบิดเบี้ยว เขาสั่งให้ลูกน้องตามล่าตัวสุชาตาและจันทนีทันที แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว เปลวเพลิงแห่งความจริงได้ถูกจุดขึ้นแล้ว และมันกำลังลุกลามอย่างรวดเร็วจนยากที่จะดับลงได้ เย็นวันนั้น ขณะที่สุชาตากำลังจะหลบหนีออกจากที่ซ่อนตามแผนที่วางไว้กับจันทนี เธอก็เผชิญหน้ากับสารวัตรชัยเข้าโดยบังเอิญ ที่ตลาดแห่งหนึ่งเข้ามาพร้อมกับลูกน้องอีกสองคน นางตัวแสบ แกคิดว่าจะหนีฉันพ้นหรอ สารวัตรชัยคำรามดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธ สุชาตายืนเผชิญหน้ากับเขาอย่างไม่เกรงกลัว ความหวาดกลัวที่เคยมี ได้มลายหายไปจนเกือบหมดสิ้น เหลือเพียงความมุ่งมั่นและความขุ่นเคือง คุณต่างหากที่หนีความจริงไม่พ้นหรอกสารวัตร สิ่งที่คุณทำกับน้องชายฉันและคนอื่นจะต้องถูกเปิดโปง แกมันก็แค่เด็กสลัมปากไม่ศีลกินน้ำนม ไม่มีใครเชื่อแกหรอก